โอ้โห
อะไรอ่ะ
สัตว์เอ้ยตกตุ๊บแม่งกัดเลยเออ
ช่อน
เหยื่อตกตุ๊บแม่งกัดเลย
อะไร
อะไรอ่ะ มีไซส์อยู่ไงนะ
เป็นกบยางเป็นกบยางเป็นกบยาง
เหยื่อตกตุ๊บแม่งสัตว์เลย กัดโดนอะไรวะ
หางอ่ะ
ตีขึ้นนี่ตีขึ้นกิ่งมะพร้าวเหยื่อตกตุ๊บแม่งซัดเลย
น่าแบบ
เออ
ต้มยำคืนนี้
อืม
ยังน่ารัก
อืม
น้อยกูข้าวเบียร์กูได้หวยบ้างแล้ววะ
เน้นเบียร์
ไอ้น้ำเมื่อคืนกูฝากนะซิมเล่นหวยด้วยไอ้อะไรเขาอะกูได้700
อะไร
กว่าบาท
ไหนช่องไหน
ถูกอ่ะ
<laughs> เออ
ช่องทาง
ช่องนี้ช่องนี้
การเยียยาง
แต่แซ่
เราเชื่อได้ไหมเชื่อเรานะ
ติดด้วยเหรอ
อืม
ปุ้ยโดนเชือดอีกแล้ว
อืม
นี่ทะลุนี่
พามา ใหญ่
ดูดิ
ส่งซะ
พึ่งอ่ะ พามาเชือดนะพี่เพิ่งเชือด
จะพาเขามาเชือดโดนเราโดนเชือดซะเองเนี่ย
เลยมาเชือด
โหลมโคตรแรงเลย ลมแรงสุดๆเลยอะ
<laughs> อึบอะ
แข่งแล้ว
อย่างกับทะเล
ตีสองไม้หัวเรือไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้นิ่งเลย
อืม
เลิกกินน้ำมา
ครับผม
อ่ะน้ำให้เต้ยไอ้ฟ้า
เดี๋ยวแล้วไหนเข้าซอย
กิน ที่กว่าหวานไม่ที่กว่า
อืม เรียบร้อย ร้อย อุ้ย เอาอะไรอ่ะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ไม่ได้มองพี่ปุ้ยด้วยเนี่ย
เออว่ะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
โอ้ดูวัด
ไปไหน
โอ้โห
กูส่งนานแล้วเหมือนกันนะ
เออ
พูดถึงนะ
กัดเฉย
แล้วไม่ได้มองพี่ปุ้ยด้วย
<laughs>
วนดูของเรื่องอะไรวะ มีปานแล้วเนี่ย
จังหวะแม่งขยับ
อืม
มันก็นานมันก็ไม่น่า
เออ เนี่ยย่นเลย
ไม่ลงมาแรง
เอาละ
นี่
นี่ไงนี่ไง
นี่
นี่ไง เอาจนได้
ขอบคุณที่ไม่เปิด
<laughs> เวลาได้คลิปอยู่ <laughs> นี่ไง กบยางซะเลย นี่ครับ เต็มปากครับหลักฐานคาปาก
เต็มปากเต็มคำ
นี่ครับหลักฐานคาปากครับกบยางซะเอ้ย ซะเอ้ยใบบัว กบใบบัวกบใบบัว นี่ครับหลักฐานคาปากเอา ชัดชัดชัดภาพหน่อย เอาหลุด
เออ
หลุด
เด้อ ไอ้ใหญ่มันไปโขก นี่
หลุดต๊อบเลยหลุดเลย
สองว่าสองว่า
เออว่ะ มีตัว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 
นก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 
เอาเลย เอาปลา ปลา
เอาได้ไงเอาดิ อยู่ปะน่ะเอา
อยู่ตีอยู่ต
เอ๊ะ
ี
ท่อนเลย
ไอช่อนเลยบอกแล้วมีปลาไหมหลอกกันนี่ว่า
นอนเลยนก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 
นกกวักวิ่งออกไปอยู่เห็นแล้ว
เออเห็นเห็นเห็น เกือบโดนไอ้ทอมหลอกแล้ว ไอ้นี่มันสกัดดาวรุ่งจริงวะ
ได้
นกนกนก
นกนกนกดีนะตีตามไปอีกที เกือบแล้วเกือบไม่รอดแล้ว
ไม่รอด
ผมจะติดไปดาวไม่ได้หรอก
สอบขาหลอกอยู่เรื่อย ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ไอ้ตัวส่งมาเว้ยเดี๋ยวเขาแซงเว้ย
ไง
โอ้
เอาวัดดิ
วัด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 ส่งยาวไปแล้วส่งยาวไปแล้ว
โอ้
เรียบร้อย
ยใจเย็นไอ้เด็ก
เอาลากถุงอีก
หลุดอีตอนนี้เนี่ย
เด็กน้อยเด็กน้อย
โอ้โหเรียบร้อย
กินยันถุงอะ
เรียบร้อยส่งกันยาวๆเสียดายตอนกัดไม่มี มีตอนส่ง
แล้วเรียนเป็นไง โหเชื่ออาจารย์
ไต่ไต่
เดี๋ยวต้องบ้า
ไต่